สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับ เป็นวันที่ 7 ของงานต่อเติมนะครับ บ้านของ คุณเฉลิมนะครับ อยู่ แถวแถวสมุทรปราการนะครับ วันที่ 6 เราทำชั้นลอยเสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเริ่ม กั้นผนังห้องแล้วนะครับ หลังจากที่ผนังห้องเนี่ยมาถึงเราเมื่อวานนี้นะครับ เราก็ทำการกั้นห้อง ตอนนี้เรามากั้นห้องที่เป็นระเบียงนะครับ เราสามารถที่จะเอาแผ่นผนังแซนด์วิชเนี่ยตั้งอยู่บน ระเบียงได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าตัว ผนังของเราเนี่ยเบามากนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ นะครับ ก็เราจะต้องกั้นห้องนะครับ ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวซูมไปดูใกล้ๆ นี่ครับ อันนี้ของเราแซนด์วิชนะครับ ก็คือด้านในจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยนะครับ แผ่นจะเป็น ลายหินนะครับ นี่แบบนี้สวยงามเลยนะครับ ก็ใส่ตัวอลูมิเนียมนะครับ เข้าไปเป็นตัว U นะครับ เป็นฐานได้เลย แล้วก็เอาแผ่นเนี่ยติดได้เลย แผ่นของเราเนี่ยขนาดหนา75 มิลนะครับ หรือ 3 นิ้วนั่นเองนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะปิดนะครับทึบแต่ด้านบนจะมีหน้าต่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านบนนะ นี่นะครับ ส่วนของด้านบนเนี่ยเราก็จะกั้นเป็นห้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะทำเป็น หน้าต่างนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นห้อง ขยายห้องนะครับ เป็นเหมือนเป็นห้องเก็บ เสื้อผ้าหรือสักอย่างนะครับ ตรงนี้ นะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ต่อเติมผนังนะครับ โดยใช้แซนด์วิชแพนเนลนะครับ ก็ตารางเมตรหนึ่ง 1,500 บาทนะครับ รวมติดตั้งแล้ว ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 50 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ว่า เขาติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นแผ่นหลังคานะครับ หลังคาที่เราจะมาทำ นี่แผ่นหลังคานะครับ แผ่นหลังคานี้ก็มีเป็นฝ้าในตัวนะครับ ตัวหลังคาเป็นลอนแบบนี้ แล้วก็ ข้างใต้ก็จะเป็นแผ่นมองเห็นไหม เป็นแผ่นเรียบ นะครับ จะให้ดู นี่ครับ เป็นเรียบแบบนี้ก็จะเป็นฝ้าในตัวเลย อันนี้ ตัว แผ่นโฟมของหลังคาเราหนา3นิ้วเลยนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวบาง2นิ้วนะครับเราใช้ตัว3นิ้วเลยให้ลูกค้าได้ คุณภาพที่ดีเลยนะครับนี่ ส่วนนี้ก็เป็น ผนังนะครับเห็นไหมครับว่า เขาจะหนา3นิ้ว แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นลายหินแบบนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรียบแบบนี้ ก็จะไว้ทำเป็นผนังห้องได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทาสี อันนี้ก็แข็งแรงนะครับสามารถ ยึดเกาะได้ยึด แอร์ได้นะครับ และที่เห็นเป็นเส้นยาวๆนี้นะครับก็คือตัวอลูมิเนียม ที่เอาไว้สำหรับยึด แผ่นนะครับ เอามายึดแผ่นต่างๆแล้วก็ใช้ตัว U นี่นะครับ เป็นตัว ฐานของเขานะครับแล้วก็เอาแผ่นเนี่ยเสียบเข้าไป ตัว U นี่เป็นชนิดพิเศษนะครับไม่มีขายในร้านอลูมิเนียมทั่วไปนะครับเพราะว่า เนี่ยครับเขาเรียกว่าเคลียร์ในตรงนี้ ระยะจากนี่ถึงนี่นะครับจะต้อง75มิลนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยอลูมิเนียมทั่วไป3นิ้วเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะเอาขอบนอกเนี่ยคือ3นิ้วเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมัน2มิลกับ2มิลเนี่ย มันก็จะทำให้แผ่นเนี่ยไม่สามารถใส่เข้าไปได้ ก็มีปัญหานะครับแล้วก็นี่ก็คือฉากโค้งนะครับ ฉากโค้งเอาไว้เก็บงานมุมทั้งหมดของห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังจากเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีว่าจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ พื้นตัวนี้เราก็ทำการเสริม แล้วนะครับโดยใช้ โครงเหล็ก ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ แผ่นพื้นหนา18มิลนะครับทำเป็น พื้น ของ เสริมตัวนี้ห้องพิเศษตัวนี้
เอาตารางเมตร
นี่ถามว่า นะฮะก็แข็งนะครับแข็งแรง อันนี้กั้นห้องนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะซีลซิลิโคน อันนี้เป็นพื้นนะครับที่เราเสริมขึ้นมาก็แข็งแรงนะครับ มันจะไม่ทำให้เพิ่มน้ำหนักนะครับจะไม่ทำให้เพิ่มน้ำหนักของ ระเบียงนะฮะ เพราะเราใช้วัสดุเป็นวัสดุเบา
ใส่ลูกมาพร้อม
อันนี้ก็
ลูกมัน
เดี๋ยวเราจะใส่ตัวฉากนะครับแล้วก็จะ ซีลซิลิโคน ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับ
ดันไว้ให้ดู
โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกัน